ผมต้องการตามหาข้อเท็จจริง ผมไม่ได้ต้องการตามหา conspiracy theory คือหมายความว่าผมฟังคนซึ่งเชื่อ conspiracy theory แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าผมเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คนซึ่งเชื่อ conspiracy theory เชื่อ ยกตัวอย่าง Candace Owens เนี่ยเขาไม่เชื่อว่า Apollo สิบเอ็ด เนี่ยไปที่โลกพระจันทร์ แล้วก็เขาไม่เชื่อว่า Neil Armstrong ได้ลงเหยียบบนดวงจันทร์ แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เนี่ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รวมทั้งอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งมันเป็นสักขีพยานที่ชัดเจนที่ปฏิเสธไม่ได้เนี่ย Apollo Missions เนี่ยมันประสบความสำเร็จจริง แล้วมันก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันไม่สามารถเป็น national hoax หรือ international hoax ซึ่งซึ่งยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีบางเรื่องอย่างเช่น ประวัติของบริจิตมาครองเนี่ยนะฮะและประวัติของเอมมานูเอลมาครองเนี่ยมันมีคำถามเรื่องนี้มานานแล้ว โดยสื่อสารมวลชนในฝรั่งเศสก็มี แล้วทุกครั้งซึ่งคนได้มีโอกาสเห็นภาพของบริจิตในสมัยวัยสาวเนี่ยมันเป็นภาพซึ่งเริ่มไปทำงานที่โรงเรียนแล้วก็สอนหนังสือที่โรงเรียนที่ไปเจอกับเอมมานูเอลมาครอง แต่ว่าปรากฏว่าในก่อนหน้านั้น ซึ่งเธอได้มีชีวิตสมรสและแต่งงานมีบุตรสามคน ปรากฏว่าภาพของเธอในยุคซึ่งเป็นแม่ในช่วงวัย สามสิบ กว่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้ประชาชนได้มีโอกาสเห็น ในแบบที่ประชาชนเขาจะได้โยนไอ้ทฤษฎี conspiracy theory นี้ทิ้งไป คือมันก็เลยมีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ประวัติศาสตร์ที่ได้รับการ document ไว้ในภาพของผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงซึ่งมีบุตรสามคนแต่งงานมีลูกแล้วก่อนที่มาเจอเอมมานูเอลมาครองที่โรงเรียนไอ้ช่วงนั้นน่ะของชีวิตของบริจิตเนี่ยทำไมมันหายไปหมด ไม่ใช่ข้อมูลหายนะฮะไอ้ข้อมูลเนี่ยมันมีที่นำมาเล่าสู่กันฟังใน story ต่างๆ แต่ว่าที่มันไม่ค่อยมีคือภาพ คือปัญหาของผมที่ทำให้ผมกลับมา revisit เรื่องนี้ทุกครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า Candace พูด Candice มันกระตุ้นต่อมที่ผมอยากจะเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วผมอยากจะเชื่อเนี่ยไม่ใช่เพราะผม anti trans อะไรเลย ไม่ได้ anti trans อะไรเลย ถ้าคุณมีโอกาสเจอคนฝรั่งเศสเนี่ยคนฝรั่งเศสเยอะนะฮะจะบอกคุณว่าแท้ที่จริงแล้วเอมมานูเอลมาครองเนี่ยเป็นเกย์แล้วผมก็เถียงกับคนฝรั่งเศสเรื่องนี้นะไม่ได้พูดเล่น อันนี้เป็น conversation จริงนะฮะ conversation จริงที่ผมมีกับคนฝรั่งเศส ผมบอกว่าเอมมานูเอลมาครองเนี่ยไม่ได้เป็นเกย์เอมมานูเอลมาครองเป็นผู้ชายซึ่งชอบผู้หญิง แต่ว่าเอมมานูเอลมาครองเนี่ยเป็นคนมีปม เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ความเป็นชายที่ยิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลา ก็คือว่าเอมมานูเอลมาครองเนี่ยมีสิ่งที่เขาเรียกว่า masculinity issue ซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่านะเวลาผมพูดเรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวกับเรื่องหญิงชายเรื่องเพศสภาพต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับที่จะว่าหรือเคยว่าบางทีผมชอบกวนประสาทเล็กน้อย แต่ว่าผมพูดในเชิงวิเคราะห์นะฮะทั้งประเด็นเรื่องปูอัดที่ผมพูดเวอร์ชันเต็มชั่วโมงครึ่งนะฮะกับกายพงษ์เกษมอันนั้นผมแนะนำให้ไปดูนะผมลงรายละเอียดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่อง consent เกี่ยวกับเรื่อง sexual harassment เกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศ ผมลงรายละเอียดเต็มเลย แต่ประเด็นของผมก็คือว่าจริง ๆ แล้วเอมมานูเอลมาครองเนี่ยมีปมมีความรู้สึกต้องพิสูจน์ความแมนของตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยที่ มันไม่ใช่ว่าเขาเป็นเกย์คือเขาไม่ได้เป็นเกย์แต่ว่าเขามี tendency ที่จะต้องต้องการพิสูจน์ masculinity ของตนเองอยู่ตลอดเวลาและเขาพยายามพิสูจน์สิ่งนี้เนี่ยผ่านแม้กระทั่งท่าทีของเขาที่มีต่อผู้นำประเทศอื่น ไม่ว่าจะเป็นเวลาเจอทรัมป์หรือปูติน เหมือนกับว่าเขาจะต้องพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้ชายร่างใหญ่บึกบึนในเวลาที่เขาเนี่ยค่อนข้างแบบมีภาพพจน์ซึ่งดูแล้วไม่ค่อย manly อันนี้ไม่ได้ว่า แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันก็เลยเป็นปมส่วนตัวของเขา แต่จริงๆแล้วมาครองก็เลยโดนกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมโดนหาเรื่องโดยประชาชนในระยะหลัง ซึ่งไม่ค่อยพอใจนโยบายเขาอะพูดง่ายคือบางทีก็เป็นฝ่ายซ้ายซึ่งไม่พอใจการที่มาครงเนี่ยทำตัวเป็นสายกลางอะไรเงี้ยแล้วก็ไปมองไปหาเรื่องเหยียดนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าความที่มาครงเนี่ยมีปมเรื่อง masculinity เนี่ยวิธีการเหยียดมาครงก็คือหาเรื่องว่ามาครงเป็นเกย์อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งต่อให้มาครงเป็นเกย์ก็ไม่ได้เป็นอะไรซึ่งผิด แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีการหาเรื่องมาครงเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเวลามีการเปิดประเด็นว่าแท้ที่จริงแล้วบริจิตเคยเป็นผู้ชายแล้วแปลงเพศมาหรือไม่เนี่ยเรื่องนี้มันเป็นประเด็น sensitive มากสำหรับมาครง เพราะฉะนั้นนักข่าวคนไหนซึ่งกล้าไปหาเรื่องขุดเรื่องนี้ก็จะโดนไล่ล่านะฮะโดนไล่ล่าปิดปากฟ้อง defamation ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องซึ่งนักข่าวชอบหาเรื่องกวนประสาทก็คือว่านักข่าวแค่หาเรื่องกวนประสาทเพื่อให้กวนประสาทให้มาครองเสียสติ ก็คือพยายามหาเรื่องเปิดโปงว่าบริจิตเคยเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเพื่อให้มาครองรู้สึกแย่อะไรเงี้ยรู้สึกมีปมเรื่องนี้ซึ่งด้อยยิ่งไปกว่าเดิมเป็นไปได้ว่ามองในมุมนั้นมันเป็นการหาเรื่องโจมตีมาครองแต่ว่าทุกครั้งซึ่งมีการเปิดประเด็นเนี่ยมันกลับมาที่เรื่องเดิมก็คือว่าแล้วภาพถ่าย story ต่างๆจากยุคสมัยที่บริจิตมีครอบครัวมีลูกสามคนเนี่ยทำไมมันไม่มีอะไรซึ่งเป็นเป็น historical account ที่เป็นภาพซึ่งปรากฏได้ชัดเจน ซึ่งเล่าถึงประวัติของเธอในยุคนั้น หรือมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งต้องการปกปิด คือมันผิดปกติได้ไง เพราะว่าผู้หญิงซึ่งเคยมีบุตรถึงสามคน เลี้ยงดูจนเติบโตขึ้นมาเนี่ยจนถึงอายุประมาณเกือบสี่สิบมันแทบจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตที่มารดาทุกคนย่อมที่จะต้องการที่จะจดจำคือการที่จู่ๆมันมีชีวิตใหม่ขึ้นมาหลังจากทั้งหมดนั้นเจอมาครองแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่แล้วต้องการลืมทุกอย่างปิดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง สี่สิบ ปีแรกของชีวิต มันผิดปกติไงนี่คือประเด็นประเด็นมันคืออันนี้ ประเด็นก็คือว่ามันมี life before Macron และ life after Macron สำหรับบริจิต life before ในช่วงซึ่งมีลูกมีครอบครัวเนี่ยมันเหมือนมันหายไปเลยนี่คือประเด็น ส่วนใน บี บี ซี ไทยนะครับก็จะมีประเด็นเรื่องมาตรการตัดตอนสแกมเมอร์ของไทยได้ผลแค่ไหน และพวกเขากำลังย้ายฐานไปไหนต่ออันนี้ลองอ่านได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดูใน Wall Street Journal Justice Department moves to drop Eric Adams case อ่ะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ไปดูยุโรปดีกว่า เพราะเมื่อวานนี้มีการประชุม Munich Conference แล้วรองประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้ซึ่งมีชื่อว่า เจ ดี Vance ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ครั้งสำคัญตำหนิหลายประเทศในสหภาพยุโรปที่มีท่าทีที่ไม่ยอมรับฟังพี่น้องประชาชนฝั่ง conservative ของประเทศตนเอง เมื่อวานนี้ เจ ดี Vance ร่ายยาวเลยนะฮะ แล้วก็กล่าวในสุนทรพจน์ครั้งใหญ่ครั้งสำคัญที่สุดเท่าที่เคยมีมาของรองประธานาธิบดีสหรัฐในช่วง ผมคิดว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี speech ไหนซึ่งสำคัญเท่า speech นี้สำหรับรองประธานาธิบดีสหรัฐแวนซ์พูดถึงประเด็นที่ว่าในหลายรัฐในยุโรปเนี่ยดันไม่ฟังประชาชน ให้ประชาชนไปเลือกตั้งแต่ถึงเวลาดันไปพยายามยกเลิกผลการเลือกตั้งยกตัวอย่างกรณีของโรเมเนีย ยกตัวอย่างกรณีของพรรคฝ่ายประชานิยมฝ่ายขวา ซึ่งต้องการควบคุม immigration ปรากฏว่าถึงเวลาเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้น แต่ประชาชนที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งพอแสดงเสียงออกมาเนี่ยกลับถูกตีตราว่าเป็นพวกซึ่งด้อยคุณภาพ เมื่อวานนี้เจดีแวนซ์เทศนาให้บรรดาบิ๊กบิ๊กนักการเมืองในยุโรปฟังที่มิวนิกกันเร็วเข้าใจเลยว่าเหตุผลที่มันมีเหตุการณ์ก่อวินาศกรรมอย่างที่เกิดขึ้นที่มีผู้อพยพขับรถชนผู้อื่น โดยเป็นการก่อการร้ายอย่างเช่นที่เพิ่งเกิดขึ้นที่มิวนิกเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เมื่อวันซืนหรือที่แฮมเบิร์กก่อนหน้านี้ ก็เพราะรัฐบาลในประเทศในยุโรปรวมทั้งในเยอรมันเนี่ยไม่ฟังประชาชน ประชาชนเนี่ยเขาต้องการความเปลี่ยนแปลงแล้วเขาได้แสดงเสียงออกมานำเสนอไอเดียที่ควรจะนำไปสู่นโยบายควบคุม immigration แต่ว่ารัฐบาลดันไม่ฟังแล้วก็รัฐบาลดันกล่าวหาว่าประชาชนที่บ่นเรื่องนี้เป็นพวกซึ่งเป็นพวกเหยียดผู้อื่นอะไรเงี้ยทั้งๆที่สิ่งที่ประชาชนเขาต้องการก็คือความปลอดภัยในการดำรงชีพ เจดีแวนซ์เมื่อวานนี้สวดหนักมากนะฮะในแบบที่รัฐมนตรีหลายคนในเยอรมันก็ไม่พอใจ แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยเจดีแวนซ์ไม่ยอมเข้าพบโอลาฟชอลส์ด้วย แล้วก็ให้โอกาสในการเข้าพบอลิสวีเดลซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค เอ เอฟ ดี ซึ่งเป็นการทำให้เห็นเลยว่ามีการจับมือกันระหว่างพรรคฝ่ายขวานะในในยุโรปในที่นี้กับพรรค Republican ผมคิดว่าเป็น speech ซึ่งมี Impact สูงมากนะครับเมื่อคืนนี้สะเทือนทั้งยุโรปนะฮะเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องการเคลื่อนไหวของคนซึ่งต้องการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเด็กในครรภ์ในสกอตแลนด์ในอังกฤษที่ถูกเลือกปฏิบัติโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยยกตัวอย่างมีคนไปยืนสวดมนต์ใกล้คลินิกทำแท้งในน่าจะเป็นสกอตแลนด์มั้งแล้วก็ถูกดำเนินคดี แล้วเสร็จแล้วที่เบลเยียมก็มีมีการใช้ความรุนแรงกับกรณีคนซึ่งไปทำกิจกรรมที่ละเมิดความรู้สึกของผู้ซึ่งนับถือศาสนาอื่นอะไรเงี้ยมันมีประเด็นเยอะซึ่งในที่สุดเป็นการ limit speech ของพลเมือง โดยที่อ้างว่า speech นั้นเป็น hate speech เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ เจ ดี Vance สวดเต็มๆเลยแล้วแรงมาก แรงแบบที่รัฐมนตรีกลาโหมเยอรมันลุกขึ้นยืนพูดต่อแล้วก็ด่าแวนส์นะฮะเมื่อวานนี้สนุกมากผมฟัง speech เต็มและเป็น speech ที่ผมบอกเลยว่าสถาปนา เจ ดี Vance ขึ้นมาเป็นนักการเมืองระดับโลกที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในอนาคตเลย แวนส์บอกด้วยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแวนส์เขาพบกับผู้นำพรรค เอ เอฟ ดี นะฮะ แล้วเขาบอกเลยว่าเวลาอย่างอีลอนมัสมาเตือนเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรอกนะฮะมันไม่ได้น่ากลัว เพราะว่าถ้าเกิดแค่อีลอนมัสเข้ามา back เอ เอฟ ดี เนี่ยแล้วมันทำให้ประชาธิปไตยของเยอรมันพังเนี่ยนะก็แสดงว่าประชาธิปไตยมันอ่อนแอแล้ว speech เมื่อวานนี้ของแวนส์เนี่ยสุดยอดนะฮะแล้วก็ตัวเขาเองเขาไม่สนชอลส์นะฮะแต่เขาพบกับผู้นำ เอ เอฟ ดี